มาแล้วฮะการแข่งขันต่อ Tanks Asia มีแข่งอีกวันไหนวันพรุ่งนี้ครับ แล้วก็พักไปเดือนหนึ่งเฮ้ยอะไรเนี่ย กรรม ค้างไปเลยฮะ มาครับฉากนี้ฮะฉากที่มีชื่อว่าเหมืองหรือว่าไม้ฮะ ก็โอ้ยพี่ใจเย็นครับมา อย่ากระตุกอย่ากระตุกอย่ากระตุกขอร้องได้โปรด ขอร้องได้โปรดอย่ากระตุกครับ TE อยู่สีฟ้านะแล้วก็ PVP อยู่สีส้มครับตรงนี้เท่าที่เห็นนะ PVP กับ TE นะครับ TE เนี่ยมีทางด้านของ T32 2คัน T69 2คันแล้วก็ 13 90 1คันแล้วก็ T1 2คันแล้วก็ส่วนทางด้านของทีม PVP ครับมี 50 101คัน T32 2คันแล้วก็ 13 90 2คันแล้วก็ T1 นะ2คันนะ นี่ครับ แล้วขึ้นมาตรงนี้ฮะอีกหนึ่งคันครับเป็นทางด้านของที่32ที่69แล้วก็ซัดกันไปอีกแล้วเกมนี้ พี่ใจจัดเจ็ดแค่ตกเกมทำไม โอ้
Our main gun is damaged. It's working, but not very well.
เอาละขับไปชนหินครับ2คันครับด้านหน้าเรายิง1คันแล้วก็ด้านหลังอีก1คันฮะ โอ้แล้วก็ตายไปแล้วครับตรงนี้เป็น TE ครับ โอ้ยพี่จ้าพี่จ้าพี่เป็นอะไรอีกทีนี้ภาพกระจายเลยฮะ กระจายกันไปเลย PVP เหลือ3คันเท่านั้นครับถ้าเกิดว่าตรงนี้จบลงฮะจะเป็น ผมไม่ไหวละเดี๋ยวขออนุญาตดูช่องแล้วกัน พอๆกันเลยฮะ PVP เหลือ3คันครับ
Engine is damaged. Track hit.
แล้วก็โดนไปแล้วตอนนี้ PP เหลือ2คันครับ TE กำลังจะปิดสกอร์ด้วยคะแนน3-0สวัสดีคุณประดิษฐ์ด้วยฮะ โอ้ เอ้ย แล้วจังหวะนี้ครับเจอกันตัวตัวครับตรงกลางฉากครับ เนี่ยยิงกันเลือดสาดจอแดงกำเลยฮะดูเลือดกระจายกันครับเกมนี้มันสมจริงสมจังจัง สมจริงสมจังมากนะครับยิงกันทีนี่จอเจอแดงภาพตรงภาพแตกเนี่ยแรงกระสุนมันโดนจอที่แคปอยู่ครับ โอ้เนี่ย บอกว่ายิงกันโหดมากครับ TE 2นะครับ PP 0นะ โอ้โหดูตะแคงยิงฮะ เหลือแค่คันเดียวครับตรงนี้เป็น50 100ฮะสำหรับ PVP ถ้าเกิดว่าตายไปก็แพ้แล้วก็คาดว่าน่าจะไม่รอดนะ ดูจากสถานการณ์แล้วไม่น่าจะรอดนะฮะคันเดียวครับ
Ammo storage is hit. We're lucky it didn't blow.
นี่ครับ ไม่น่าจะรอดนะ4-1ครับโอ้แล้วโดนลุมยิงอยู่ครับทางฝรั่งเศสคันนี้ ใจเย็นพี่อย่าเพิ่งกระตุกมาค้างอะไรตอนนี้เนี่ย เหลือคันเดียวแต่ก็สู้นะฮะโดดน้ำตายไปก็ไม่ได้เพราะน้ำไม่ลึกนะฉากเนี้ย เนี่ยครับโผล่มาแล้วฮะ คาดว่าจะจบลงง่ายๆเลย2 นาทีครับ นี่ครับยืนอยู่ที่บ้านนะครับคันนี้50 100ไม่รู้จะทำอะไรครับเหลือคันเดียวนะ ลำบากแล้วครับแล้ว TE ขึ้นมาครับจังหวะนี้ยิงเข้าหน้าไป1ดอก แล้วก็เรียบร้อยครับ เป็นด้านของ TE ครับที่เอาชนะไปได้ นะฮะ ก็ ตอนนี้ครับเป็น TE นะที่เอาชนะไปได้2-0นะ